สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับก๊อฟ K.S. WOOD สัมผัสธรรมชาติได้ในบ้านคุณ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ product ใหม่ของทาง K.S. WOOD นะครับที่เป็น สินค้า wall panel นะครับสำหรับตกแต่งภายในนะครับ ชื่อรุ่นนะครับรุ่นนี้ชื่อว่า le'design นะครับเป็น wall panel ที่เอาไว้สำหรับตกแต่งนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องนอนห้องน้ำนะครับหรือว่าภายในอาคารตกแต่งออกมาได้สวยงาม วันนี้นะครับผมจะมาทดสอบในเรื่องของคุณสมบัติพิเศษเจ้าตัวนี้ก็คือสามารถกันลามไฟนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมา test นะครับว่า ผมจะใช้ไฟในอุณหภูมิ 100 องศา ว่าเจ้าตัวนี้สามารถทนอุณหภูมิ หรือว่าดับไฟได้กี่วินาที เดี๋ยวเรามาชมกันครับ ก็พร้อมแล้วนะครับสำหรับอุปกรณ์ flame gun นะครับ แล้วก็แผ่น le'design เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบนะครับ ความร้อนที่ 100 องศาเป็นเวลา 1 นาทีนะครับ ว่าแผ่น le'design เนี่ยจะสามารถทนความร้อนได้ขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ปิดไมค์ปิดไมค์ ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับผลการทดสอบการลามไฟของ Product le'design นะครับทุกท่านก็จะได้เห็นได้ว่า เจ้าตัวนี้สามารถนะครับกันลามไฟได้เป็นอย่างดีเลยนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับ สนใจที่ตกแต่งไม่ว่าจะเป็นผนังห้องน้ำนะครับ ผนังห้องครัวห้องนั่งเล่นนะครับ อยากได้ความ Luxury นะครับก็สามารถ ติดต่อเข้ามาที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้นะครับผมก๊อฟ K.S. WOOD สัมผัสธรรมชาติได้ในบ้านคุณขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ